คนที่มีปัญหากรามใหญ่ หน้าเหลี่ยม แล้วอยากจะมีใบหน้าที่เรียวได้รูป ก่อนจะตัดสินใจทำศัลยกรรมตัดกรามหรือ V-line หรือจะไปฉีด botox ต้องดูคลิปนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ หมอโฮปนายแพทย์อธิคมถนัดพจนามาศศัลยแพทย์ตกแต่งกับ Channel Dr. Hope Plastic Surgery กับความรู้และความจริงในเรื่องศัลยกรรมตกแต่ง ในตอน 5 ข้อคิดก่อนทำศัลยกรรมตัดกราม หรือทำศัลยกรรม V-line ครับ การทำศัลยกรรมตัดกรามหรือ V-line เป็นทางออกให้กับคนที่มีปัญหากรามใหญ่ หน้าเหลี่ยม ผมทราบดีว่ามีคนจำนวนไม่น้อย ไม่ค่อยเชื่อมั่นกับการทำศัลยกรรมชนิดนี้ในเมืองไทย และอยากจะไปทำที่เกาหลี ไม่ว่าคุณคิดจะไปทำที่ไหน ผมขอฝากข้อคิด 5 ข้อก่อนตัดสินใจทำศัลยกรรมตัดกรามครับ ข้อที่ 1 ผลลัพธ์ของการตัดกรามไม่ได้อยู่ที่ขนาดของกระดูกที่ตัดออกมา แต่อยู่ที่ขนาดของกระดูกที่เหลืออยู่ ผมเห็นหลาย ๆ คนที่ตัดกรามไปแล้วก็มาชอบมาอวดกันว่าตัดกรามออกมาได้เยอะมาก ตัดออกมาดีมาก แต่ลืมไปหรือเปล่าครับว่าสิ่งที่ตัดออกมามันไม่ได้อยู่บนหน้าเราแล้ว กระดูกกรามที่เหลืออยู่ต่างหากครับที่อยู่บนหน้าเรา เพราะฉะนั้นจะตัดออกไปมากน้อยเท่าไหร่มันไม่สำคัญเลย สิ่งสำคัญที่สุดคือขนาดของกระดูกกรามที่อยู่บนหน้าเราต่างหากครับว่าเล็กพอกับความต้องการแล้วหรือยัง ข้อ 2 ผลลัพธ์ของการตัดกรามไม่ได้อยู่ที่รูปร่างของกระดูกที่ตัดออกมา แต่อยู่ที่รูปร่างของกระดูกที่เหลืออยู่ครับ ลองคิดตามผมนะครับ ถ้ากรามของคุณสองข้างใหญ่ไม่เท่ากัน แต่ตัดออกมาเท่ากันเลย รูปร่างกรามของคุณจะเท่ากันไหมครับ ก็ต้องไม่เท่ากันใช่ไหมครับ ดังนั้นรูปร่างที่ตัดออกมาจะเป็นยังไงไม่สำคัญครับ รูปร่างที่เหลืออยู่ต่างหากครับที่สำคัญ รูปร่างที่เหลืออยู่ดูเป็นธรรมชาติหรือเปล่า รูปร่างเหมือนกระดูกกรามตามธรรมชาติไหม บางทีตัดออกมาเป็นรูปโค้งแบบนี้ หรือบางทีตัดออกมามีมุมกรามเพิ่มอีกที่แบบนี้ มันเล็กลงก็จริง แต่ก็ไม่ได้ดูเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์และสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆจากหมอโฮปครับ และฝากติดตามเพจ Dr. Hope Plastic Surgery ด้วยนะครับ ข้อที่ 3 ผลลัพธ์ของการตัดกรามเริ่มต้นจากนอกห้องผ่าตัดครับ ในการผ่าตัดกรามจริงๆ เราจะไม่เห็นกระดูกกรามที่ชัดเจนเหมือนในรูปนะครับ เพราะว่าข้อจำกัดก็คือการเปิดแผลครับ เราไม่สามารถเปิดแผลให้ใหญ่ ๆ แล้วก็เห็นกรามได้ทั้งหมด ไม่อย่างนั้นก็จะมีแผลเป็นที่ใหญ่เต็มหน้าไปหมดครับ การทำศัลยกรรมเป้าหมายคือเราต้องการให้ใบหน้าที่สวยขึ้น หล่อขึ้นใช่ไหมครับ การตัดกรามเราก็ควรจะหลีกเลี่ยงการเกิดแผลเป็นที่เห็นได้ชัดจากภายนอกดังนั้นผมจะไม่พูดถึงวิธีเปิดแผลข้างนอกนะครับ เพราะว่าไม่มีความจำเป็นเลย ถ้าเราสามารถจะตัดกรามโดยเปิดแผลในปากได้ครับ แต่ว่าการเปิดแผลในปากก็จะมีข้อจำกัดในการมองเห็นกราม เมื่อเราไม่สามารถเห็นกระดูกกรามได้ชัดทั้งหมด สิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือการวางแผนการผ่าตัดครับ ปัจจุบันเทคโนโลยีการทำCT สแกนหรือว่าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์จะได้ภาพ 3 มิติที่ชัดเจนมาก สามารถที่จะวาดแนวการตัดกระดูกได้จากในคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะสามารถทำเป็นโมเดล 3 มิติเหมือนของจริงออกมา ด้วยวิธีการเหล่านี้จะสามารถกำหนดแนวการตัดกระดูกได้แม่นยำ และข้อจำกัดของแผลผ่าตัดก็จะหมดไปครับ อีกทั้งยังใช้เวลาผ่าตัดน้อยลงมากๆครับ ข้อที่ 4 ผลลัพธ์ของการตัดกราม เครื่องมือสำคัญพอๆกับฝีมือ การผ่าตัดกรามนอกจากศัลยแพทย์จะต้องมีฝีมือ มีประสบการณ์ที่มากพอแล้ว เครื่องมือผ่าตัดก็มีความสำคัญไม่แพ้กันครับ ผมเคยเห็นการแชร์คลิปการผ่าตัดคลิปหนึ่งโดยเปิดแผลจากทางด้านนอก แล้วตัดกรามโดยการใช้ osteotome หรือเราเรียกง่ายๆว่าสิ่วนะครับ แล้วก็ตอกด้วยค้อนลงไปที่กระดูก เห็นแล้วผมก็ตกใจมาก เพราะว่าอะไรเหรอครับ แค่นึกถึงแผลเป็นที่จะเกิดมันก็แย่แล้วครับ แผลยาวมากนะครับ ยิ่งเอาสิ่วตอกลงไปอีก ยิ่งแสดงให้เห็นว่าไม่รู้เลยว่าแรงกระแทกขนาดนั้นน่ะจะทำให้กระดูกกรามในตำแหน่งที่ใกล้ข้อต่อเนี่ยหักได้ง่ายๆเลยครับ หลักการในการตัดกรามควรจะซ่อนแผลผ่าตัดไว้ในที่ที่มองไม่เห็น ซึ่งก็คือในปาก และใช้เลื่อยตัดครับแต่เลื่อยที่มีใช้กันอยู่ก็มีข้อจำกัด เพราะจะทำให้แนวตัดทางด้านหลังเนี่ยเป็นรูปร่างโค้งเกินไปดูไม่เป็นธรรมชาติ เพราะมันจะติดมุมปากนะครับ ถ้าจะให้แนวตัดสวยก็จะต้องเปิดแผลภายนอก ก็จะมีแผลเป็นอีก ผมได้ค้นพบเลื่อยชนิดพิเศษครับ สามารถตัดได้แนวสวยโดยไม่ต้องเปิดแผลภายนอก สงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าเลื่อยชนิดนี้เป็นยังไง ผมขอเก็บเป็นความลับบ้างแล้วกันครับ เห็นใครๆก็ชอบมีเทคนิคผ่าตัดเฉพาะของที่นั่นที่นี่กันเต็มไปหมด ผมขอเป็นคนลึกลับบ้างนะครับ ข้อ 5 ครับ ผลลัพธ์สุดท้ายของการตัดกรามคือรูปหน้าไม่ใช่รูปร่างกรามครับ ผมเชื่อว่าเป้าหมายของคนที่คิดจะตัดกรามทุกคนก็คือต้องการใบหน้าที่เรียว ไม่ใช่รูปร่างกรามที่เรียวครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือรูปหน้าที่เห็นจากภายนอก ถ้าเราจะชมคนที่หน้าเรียวสวยหรือหล่อ ก็ต้องบอกว่าหน้าเรียวสวยมากเลย ไม่บอกว่ากรามเรียวสวยมากเลยใช่ไหมครับ คนที่มีปัญหากรามใหญ่หรือหน้าเหลี่ยมเกิดจาก 2 ส่วนครับ ก็คือกล้ามเนื้อ masseter ที่ใช้ในการเคี้ยว หรือกระดูกกรามกว้างครับซึ่งอาจจะมีทั้งสองส่วนร่วมกันก็ได้ ถ้าเป็นกล้ามเนื้อที่หนาอย่างเดียวเราก็ใช้การฉีด botox เป็นหลักในการแก้ไข แต่ถ้าเป็นกระดูกกรามกว้างก็จะใช้การตัดกรามในการแก้ไข แต่ถ้าเป็นทั้งสองอย่างก็ต้องทำทั้งสองอย่างครับ การแก้ไขที่ไม่ตรงจุด เช่นการกระดูกกรามกว้าง แต่มัวจะไปฉีด botox หน้าก็ไม่เรียวครับ ใครที่กำลังศึกษาข้อมูลเรื่องของการทำศัลยกรรม ไม่ว่าจะเป็นการเสริมจมูก ทำตาสองชั้น ยกคิ้ว ดึงหน้ายุบโหนกแก้มตัดกราม อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆจากหมอโฮปครับ หรือถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับการทำศัลยกรรม ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัว การพักฟื้น หรือเคยทำมาแล้วมีปัญหา เขียนคุยกันด้านล่างในคอมเมนต์ หรือเข้าไปคุยกันในเพจ Dr. Hope Plastic Surgery ได้นะครับ สุดท้ายนี้หวังว่าใครที่กำลังวางแผนจะตัดกราม จะได้ข้อคิดดีๆกลับไปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ